โอ้โห
เอ้าลงมาเปียกเข้าไป
ขึ้นคนเดียวเลยเหรอ
ลงมาเปียกเดี๋ยวไปเพื่อน
นี่มันใส่เสื้อใส่อะไรแล้วนะ เราอยู่บนเรือลำนี้ ฮะ นี่ต้องต้องต้องถ่ายมาจากข้างนอกนะ เออดูดิเขากำลังลากเราไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ยผมมาคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ต้องไปแรงไป
เออใช่ไปเบาๆนะครับผมเออ
เที่ยว อ่านั่งดีๆครับนั่งดีๆอ่านั่งสบายสบาย
อ่า อ๋อนั่งอย่างนี้ได้เลยโอเค โอเคผมไปกับ
อ่า
พี่ตัวแสบก้าวเลย
ครับผมเจ้าของครับเจ้าของ
อ่าเจ้าของมาเลยนะฮะเออเจ้าของพาเลยนะฮะ อ่ะพี่พี่ฝากฝากฝากถ่ายผมหน่อยอ่า
ครับผม
อ่า อ้าวครับวันนี้ผม <laughs> พาพามาขึ้นเรือไททานิกนะครับผมมันต้องเห็นลำกว้างๆนะเออ เรือไททานิกลำนี้เราจะมา กลางทะเลนะครับ ที่ถ้าจะมาขึ้นเรืออย่างนี้นะต้องมาตรง Free Zone ล็อกที่แปดปลายหาดบางแสนนะครับผม อ่ะมา ราคาเท่าไหร่นะพี่ ขึ้นขึ้นอย่างนี้
เด็กร้อยครับไอ้คนโตร้อยห้าสิบแต่เราวิ่งเกือบสุดหาด
เด็กร้อยหนึ่ง คนโตร้อยห้าสิบ วิ่งวิ่งกับสุดหาดนะครับเห็นไหม ผมเคยขึ้นครั้งแรกนะครับเนี่ย โอ้ยใครได้ดูตอนนี้นี่ถือว่า Amazing มากนะผมไม่เคยขึ้นขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะที่มากลางทะเลเลยนะเนี่ยอ๋ออึ๊บ
จับดีๆครับ
โอ้โหอยู่กลางทะเลแล้วนะฮะอืม โอ้โห
วิ่งไปกว่าครึ่งค่อนหาดนะครับ แต่มือสั่นมากก็เลยไม่ได้ตัดมาให้ดูตัดมาอีกทีก็ตอนลงจากเรือแล้วนะครับผม
แอบซ่อนน้ำตาไว้ภายใต้แว่น เลแบนสีดำ เห็นไหม เห็นไหมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเครื่องเล่นนี้นะครับผมเรียกว่าเรือไททานิกแล้วกันนะมันใหญ่ดีไม่คว่ำนะเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีถ้าจะเล่นแบบช้าๆก็บอกพี่เขาแบบช้าๆไปดูประมาณเกือบครึ่งหาดนะครับผม ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกเปิดประสบการณ์ กับ เรือไททานิกนะครับใครอยากเล่นมาตรงที่ Free Zone ล็อกที่แปดช่วงปลายหาดนะครับเห็นเรือลำนี้ตั้งอยู่ก็มาได้เลยเห็นไหมไม่ล่มโอ้ ขอบคุณน้องมาก โอ้ขอบคุณครับผมฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะนี่นะฮะ ไม่กล้า <laughs> ดีใจจังได้เจอพี่วุฒิไลท์ <laughs> ไม่ไหว นี่นะฮะครับพี่เขาอยู่ตรงโซนนี้เนี่ยโซนนี้
ล็อกแปดสี่ครับผม
ล็อกแปดสี่นะฮะโอ้ อึ๊บโอ้ย ก็รู้สึกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขนาดเล่นแบบเบาๆนะเนี่ยนี่พี่เขาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ปลายหาดนะครับผม มีลำเดียวนะที่หาดบางแสน ลำใหญ่ๆแบบนี้ ฮะ โอเคไปก่อนดีกว่า ในเพจด้วยสำหรับเที่ยงนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย